ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พลอยพามาสวยวันนี้เรามาไขข้อข้องใจในหัวข้อเรื่อง หลังศัลยกรรมไม่อยากเป็นแผลคีลอยด์ทำยังไงดี แผลคีลอยด์เนี่ยถือว่าเป็นฝันร้ายยิ่งกว่าแผลเป็นธรรมดาทั่วไปอีกถูกไหมคะ แต่ว่าการดูแลเนี่ยไม่ยากเลยค่ะทุกคน เพียงแค่หลังผ่าตัด แผลผ่าตัดของเราเนี่ยห้ามโดนน้ำและเราจะต้องทำความสะอาดด้วยน้ำเกลือตลอด ห้ามให้แผลของเรานะคะ เจอสิ่งสกปรกพยายามให้แผลเนี่ยแห้งอยู่ตลอด โดยการที่เรานะคะจะปิดผ้าก๊อซหรือว่าผ้าพันแผลเอาไว้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะทุกคนนั่นก็คือห้ามแกะห้ามเกาเด็ดขาดเลย พอแผลเริ่มแห้งแล้วเนี่ยเราก็ใช้เจลซิลิโคนหรือว่ายาทารอยแผลเป็นนะคะ ทาเอาไว้ตลอด ห้ามลืมเด็ดขาดเลยทาเช้าเย็นเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแผลคีลอยด์นอกจากจะดูแลตัวเองอย่างดีแล้วเนี่ยผิวหนังของเรานะคะ รวมไปถึงการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปอีกด้วยค่ะ หากสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเอเชีย หรือเพื่อนๆคนไหนมีคำถามเกี่ยวกับศัลยกรรมนะคะ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ไว้พลอยจะมาตอบนะคะ